ใช้ชีวิตอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะทำงานอยู่โรงงานไอติมอะไรอย่างเงี้ยทำมา สิบสอง ปี แล้วก็อยากทำอะไรเป็นของตัวเอง เลยตัดสินใจย้ายกลับมาประเทศไทย กว่าจะได้สูตรที่ลงตัวที่เราคิดว่าโอเคนี่แหละที่ถูกปากคนไทยเพราะเราทำแบบหวานน้อยแล้วทุกรสจะแบบว่าแตกต่างบานอฟฟี่พายที่เป็นรสขายดีของเราก็จะเป็น dessert ที่แบบคนออสเตรเลียชอบกินอะไรอย่างเงี้ยจะปั่นทุกวันเลยเพราะว่าขายหมดเกือบทุกวัน ชื่อเบนซ์นะคะเบญจวรรณ กาญจนาศักดิ์ชัย ใช้ชีวิตอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียทำงานอยู่ในโรงงานไอติมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมา สิบสอง ปี แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากทำอะไรเป็นของตัวเองก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมาประเทศไทย พากันกลับมาแล้วก็แบบคิดว่าเราจะทำอะไรดี ที่เราแบบมี passion แล้วก็แบบอยากไปทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เออโอเคไอศครีมแล้วกันเรามีประสบการณ์ด้วยช่วงที่เราทดลองสูตรเนี่ยใช้เวลาเกือบปี กว่าจะได้สูตรที่ลงตัวเพราะว่าวัตถุดิบที่ประเทศไทยกับที่นู่นอ่ะจะไม่เหมือนกันเลย ไปตามฟาร์มต่างๆ เพื่อไปหานมกับครีมที่เราชอบ ก็จนไปได้นมออร์แกนิก ครีมออร์แกนิกที่เราต้องการ แล้วก็ มาเริ่มหาวัตถุดิบที่มันเข้ากับรสชาติที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ย รสชาติก็จะเปลี่ยนไปตามผลไม้ที่เราหาได้เสาวรสมาจากเชียงราย แล้วใช้ช็อกโกแลตของประจวบ ใช้ทุเรียนหมอนทองซื้อที่ตลาดเยาวราชนี่แหละ แล้วก็งาดำใช้ของญี่ปุ่น ชาเขียวเราก็จะใช้ของเกียวโต ส้มแมนดารินใช้ของออสเตรเลีย แล้วก็พิสตาชิโอ hazelnut ที่เราเอาเข้ามาจากออสเตรเลียเหมือนกัน อาจจะถูกปากคนไทยเพราะเราทำแบบหวานน้อย แล้วทุกรสจะแบบว่าแตกต่าง เหมือนเป็นบานอฟฟี่พายที่เป็นรสขายดีของเราก็จะเป็นของหวานที่คนออสเตรเลียชอบกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาทำเป็นไอติมทีรามิสุตามร้านอาหารอิตาเลียนก็จะเป็นของหวานที่เขากินหลัง main อะไรอย่างเงี้ยพิสตาชิโอนี่คือเราก็จะ roast nut เอง เอาพิสตาชิโอมาทำเป็น paste เอง แล้วก็ผสมนมอะไรทำทุกอย่างพาสเจอไรส์แล้วก็ปั่นกลิ่นถั่วมันจะชัดมาก สีของถั่วจะสวยมาก ทั้งหมดมี สิบสอง รสนะคะ จะเป็นไอศครีม สิบ รส เป็นโซเบสองรส ทุกอาทิตย์เปลี่ยน สอง รสเพื่อให้ลูกค้าไม่เบื่อ มีอะไรแปลกใหม่ให้ชิมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โคนก็ทำสดด้วยค่ะ ใช้เนยของนิวซีแลนด์ แล้วก็ใช้ brown sugar ก็คือมันจะหอมมาก เราไม่ทำแบบหนา มันจะเป็นบางกรอบอะค่ะ อยากอยากคิดอะไรที่มันง่ายๆ ที่แบบคนเดินผ่าน Hey Gelato อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ทำอยู่ฝ่ายผลิตนะคะ ที่ออสเตรเลียรู้สึกว่าแบบเราเริ่มจากจากศูนย์อะเข้าไปทำงานในโรงงานจากว่าไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาจนแบบเป็น supervisor เป็นอะไรจนเราแบบมีโอกาสได้คิดสูตรคิดอะไรแล้วเราเห็นไอไอศครีมอะมันออกมาจากเครื่องแล้วเราแบบรู้สึกดีรู้สึกมีความสุข ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่เรารักอะเราจะทำได้นาน เราอยู่กับไอติมมา สิบสอง ปีอะเราตื่นเช้าไปทำงานจนเลิกเย็นอยู่กับไอติมตลอดอยู่หน้าเครื่องปั่นไอติมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทนั่นแหละ ร้านอยู่ถนนแปลงนามนะคะ ถ้าเกิดออก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรก็เดินเลี้ยวขวาเข้ามาได้เลย ไม่เกิน สองร้อย เมตร ก็ถึงร้านค่ะ จันทร์ถึงพฤหัสเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ